เจ้าของเรื่องก่อนเลยครับพี่หน่องครับ
ค่ะ
กับบุพเพสันนิวาสที่เป็นภาพยนตร์ครับ
ค่ะก็ตื่นเต้นค่ะก็อยากเห็นนะคะว่าเป็นภาพยนตร์แล้วก็ จี ดี เอส ดูแลตรงนี้ก็มีความตื่นเต้นแล้วก็คิดว่าหลายๆคนต้องอยากชมแน่นอนค่ะ
หลายๆคนก็คิดว่าเอ๊ะแล้วภาพมันจะออกมาเป็นยังไงมันจะเหมือนในทีวีที่เราเคยดูกันไหมอะไร
ค่ะ โอ้พอเป็นภาพยนตร์เราคิดว่าการตีความแล้วก็น่าจะมีความแตกต่างนั่นนี่คือความตื่นเต้นที่จะได้ชมบุพเพสันนิวาสในเวอร์ชันของภาพยนตร์ค่ะอืม
มาไกลกว่าที่คิดไหมคะ
<laughs> จริงๆแล้วก็ก็คิดไว้แต่วันนี้ก็คงเป็นจริงแล้วนะคะน้องจีน่าทำให้เป็นจริงด้วยนะคะ
เออค่ะ
<laughs> ค่ะ
ในส่วนของพี่จีน่าเองล่ะคะได้รับโจทย์นี้มากับกับละครที่ค่อนข้างมี feedback และกระแสที่ดีแล้วก็มาทำเป็นภาพยนตร์ทาง จี ดี เอส หนักใจอะไรยังไงบ้างไหมคะ
อ๋อคือจริงๆตอนที่ละครประสบความสำเร็จเป็นปรากฏการณ์อเจ้านะคะเราก็คุ้นคิดกันว่าเอ๊ะเราอยากทำหนังมากก็ตั้งใจค่ะแล้วก็ได้มาคุยกับพี่หน่องแล้วก็ได้คุยกับคุณลอมแพงแล้วก็เราไม่ได้ทำรีเมคนะคะเราทำภาคต่อของบุพเพสันนิวาสนะคะก็เดี๋ยวทางผู้กำกับก็ตอนนี้ก็กับคนทำบทเนี่ยได้สรรสร้างมาแล้วก็เชื่อว่าจะถูกใจ คนที่เป็นแฟนละครของบุพเพในเวอร์ชั่นภาพยนตร์แน่นอนค่ะ
ในเรื่องบทนี้คือ จี ดี เอส เขียนใหม่ขึ้นมาทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคือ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 เราทำบทภาพยนตร์ขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็สร้างเรื่องขึ้นมาใหม่ โดยที่ทางผู้กำกับคือคุณปิ๊งและทีมเขียนบทได้คุยกับทางคุณรอมแพงและทางพี่หน่องค่ะ
ในเรื่องของงบประมาณเมื่อกี้พูดบนเวทีว่าเป็นงบประมาณที่ใช้เยอะที่สุดของ จี ดี เอส ตั้งแต่สร้างบริษัทมาพอจะเปิดเผยตัวเลขได้ไหมครับพี่จีน่า
เออเกือบร้อยล้านค่ะเกือบร้อยล้านเกือบร้อยล้านนะคะรวมทุกอย่างเกือบร้อยล้านค่ะก็ไม่ค่อยอยากจะกดดันผู้กำกับและนักแสดงเท่าไหร่ค่ะแต่ว่าด้วยความสมจริงด้วยความเป็นยุคสมัยอะนะคะแล้วก็ด้วยสเกลของงานละครยังไงเราต้องทำให้ดีที่สุดให้ได้อะค่ะ ร่วมทุนกับพี่หน่องรับรองไม่มีปัญหาค่ะ
อ่า มีการปรึกษากันยังไงฮะกับเรื่องการการการเขียนบทขึ้นมาใหม่อะไรอย่างนี้ระหว่างพี่หน่องกับทาง
ค่ะ
จี ดี เอส เองอะฮะ
ต้องมาแสต้องให้ผู้กำกับที่เป็นหัวหน้าทีมเขียนบท
อ่าพี่ปิ๊งนะ
พี่ปิ๊งคะยังไงคะ
ด้วยค่ะ
ก็ทันทีได้โจทย์ว่าเราอยากจะทำบุพเพสันนิวาสขึ้นมาเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งคือเวอร์ชันภาพยนตร์ก็ มันก็มีเป็นความเป็นไปได้แบบเป็นร้อยร้อยแบบเลยอย่างเงี้ยฮะเราก็เราก็เลยตัดสินใจว่าพอดีพอดีไปอ่านหนังสือเอ่อ เอ่อพรหมลิขิตซึ่งจะเป็นภาคภาค ภาคถัดไปจะใช่แล้วแล้วทางคุณรอมแพงเขียนไว้ว่าไม่ว่ายังไงเนี่ยพี่หมื่นและการะเกดเนี่ยจะต้องเกิดมาเจอกันทุกชาติไปอย่างเงี้ยเราก็เลยได้ไอเดียว่าอ่ามันจะเป็นอีกชาติภพหนึ่งของของของพี่หมื่นและการะเกดนะครับซึ่งแปลว่าตัวละครเขาจะไม่ใช่คนเดิมละจะไม่ใช่
ภาคต่อของละคร อ่า
จะไม่ใช่พี่หมื่นและการะเกดคนเดิมแต่จิตวิญญาณเขายังเป็นคนเดิมฮะแต่ว่าจะเป็นตัวละครตัวใหม่เป็น character ใหม่ที่ที่มันจะเป็น
ชื่อ
มันจะมีความน่าสนใจไปอีกแบบหนึ่งอะฮะแล้วก็แล้วก็ความที่เอ่อเราก็อยากให้ทั้งทั้งแฟนละครแล้วก็แฟนภาพยนตร์เนี่ยได้ได้แบบ ได้ได้ได้ความสนุกที่ที่ที่มันต่างไปจากในละครอะไรเงี้ยฮะก็เลยเราก็เลยตัดสินใจที่จะทำให้มัน มันฉีกออกไปอะไรเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าความยากก็คือทำยังไงที่จะรักษาจิตวิญญาณเดิมของตัวละคร เดิมเอาไว้ให้ได้อะไรเงี้ยครับ
แสดงตัวละครก็ชื่อใหม่ด้วย
ชื่อใหม่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่พี่พี่ปิ๊งกดดันไหมฮะ
คนต้องคาดหวังแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
กับงบประมาณ
ก็ก็จริงๆจริงๆคือคือจริงๆผมทำงานทุกชิ้นมันก็ก็จะมีความกดดันที่มันแตกต่างกันไปอย่างเงี้ยครับแต่ว่ากับโปรเจกต์เนี้ยผมกลับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายแล้วก็รู้สึกแบบอยากจะทำให้มันเกิดขึ้นเร็วๆอะไรเงี้ยครับ
กับงบประมาณที่ทุ่มเทไปมากที่สุดมือกี่บอลมือหนึ่งของ จี ดี เอส ก็ทุ่มมาทางนี้หมด
ครับ
เรากดดันขนาดไหนอ่ะ
ก็สนุกดีนะฮะ
จี ดี เอช กับพี่หน่องทำงานเป็นทีมค่ะ ช่วยกันรับความกดดันไปทุกฝ่าย
ครับ ครับ
ทุกภาคส่วน
ก็ก็จริงๆก็คือเวลาเราเขียนขึ้นมาเราก็จะต้อง ต้องเอ่อส่งให้ทางพี่หน่องเขาเขาดูว่าเป็นอย่างนี้ได้ไหมครับพี่อย่างนี้แล้วก็จะมีการพูดคุยอยู่ตลอดเวลาครับแม้แต่ทางคุณลอมแพงเองก็ก็จะได้เห็นเอ่อเป็นเป็นทรีทเมนต์เป็นเป็น synopsis สั้นๆเลยแล้วก็เวลาติดขัดอะไรหรือว่านึกไม่ออกเราก็สามารถที่จะคือช่วงที่ที่ล็อกดาวน์ก็มีคุยคุยซูมกับคุณลอมแพงด้วยครับ
แสดงว่าเรื่องราวมันก็จะมีแทรกเกร็ดประวัติศาสตร์เหมือนเรื่องเดิมๆที่มันจะเป็นสมัยนั้นรัตนโกสินทร์ตอนต้นอะไรประมาณนั้น
ก็จริงๆแล้วเขาถามว่า element ที่ที่ทำให้ให้เอ่อละครบุพเพสันนิวาส success มาคืออะไรก็คือว่าเป็น romantic comedy เป็นตัวละครที่น่าสนใจเป็นเอ่อมีคนที่มาจากยุคปัจจุบันย้อนไปในอดีต แล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ชาติไทยเนี่ยก็คือว่าเราพยายามที่จะ keep element นี้ไว้ให้ให้ครบ ให้ครบไฮไลท์ที่ทำให้ละคร success แต่ว่าทำในเป็นแบบเวอร์ชันของภาพยนตร์นะครับ
เบลล่าอยู่ใกล้ๆในฐานะนักแสดงว่า
ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คืออย่างที่เบลบอกบนเวทีโปรเจกต์บุพเพคือมันเป็นอะไรที่เบลรักมากอะค่ะ แล้วเบลดีใจมากที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ด้วย แล้วก็มาในโปรเจกต์ของบุพเพสันนิวาสด้วย ก็รอรอ เคลียร์คิวอะค่ะ
บุคลิกตัวละครอาจจะต้องแตกต่างจากเดิมเดิมเรื่องเดิมบุพเพเดิมที่เราเคยเล่นมามันยังไงฮะสำหรับเวอร์ชันของเบล
ค่ะ ก็ตื่นเต้นนะคะเบลก็เหมือนพี่ปิ๊งอะเบลคิดว่าความกดดันมันคือความท้าทาย คือเรายิ่งอยากจะทำออกมาให้ดีที่สุด แล้วก็อยากจะให้แฟนๆเออรอชม แล้วก็รอให้กำลังใจพวกเราด้วยรอสนับสนุนด้วยค่ะ
มีโอกาสได้ยินบทบ้างยัง
ได้ยินเบาๆ พี่ปิงเล่าให้ฟังแล้วค่ะ
เราให้ฟังครับ ถ้าถ้าถ้าเขาถ้าเขาไม่ชอบก็ไม่เล่นฮะ อันนี้ก็อันนี้ก็กดดันตั้งแต่ตอนนู้นแล้วฮะ
คืออย่าง อ่า
คือแบบว่ามันก็เป็นอีกรูปแบบนึงอะละครเราเล่ากันสิบกว่าตอนใช่ไหมคะ แต่ว่าภาพยนตร์ต้องเล่าให้จบภายในเวลาของภาพยนตร์อย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าตื่นเต้นค่ะ
พี่โป๊บ้างเนอะ
เอาละ ที่อืม
ครับ
พี่หมื่น
ครับก็เอาตามตรงก็ยังนึกไม่ออกว่าจะจะเป็นแบบไหนนะฮะเพราะว่า ตัวบทก็ยังยังมาไม่ไม่ถึงผมอะนะฮะก็เลยยังตีความไม่ได้ว่า จะเป็นตัวละคร พี่หมื่นในยุค ถัดถัดไปยังไงอะไรเงี้ยครับก็ยังต้อง ต้องให้ทีมงานทาง จี ดี เอส แบบได้ทำกันบ้านเต็มที่แล้วก็มาคุยกันอีกทีนะฮะ แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นนะรู้สึกว่าอยากร่วมงานกับ จี ดี เอส มานานแล้วล่ะครับก็ วันนี้ก็ได้เล่นจริงๆแล้วอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่า เอ่อมันก็เป็นสมัยเราเด็กๆเราก็ดูละครของเขาอยู่แล้วเอ้ยดูหนังพูดผิดดูหนังของเขาอยู่แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า เออวันนี้เราได้มาทำงานกับเขาก็รู้สึกว่าอยากจะทำรู้สึกว่าอยากจะทำงานนี้ให้ออกมาดีแล้วก็ อย่างที่เราอยากทำให้ภาพยนตร์เรื่องนี้มันเหมือนกับที่เราไปดูใน ในตอนเราเป็นคนดูอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนี้
ตอนที่น้องบอกว่าตอนเขายังเด็กๆแล้วดูหนังเรา แต่ไม่เป็นไรแต่ จี ดี เอช เนี่ยทำงานช้านะคะ เขียนบทอะไรพิถีพิถันแต่ว่าทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็อยากให้ทั้งโป๊ปทั้งเบลล่าแล้วก็พี่หน่องแบบ สบายใจนะคะ ใช่ไหมคะปิ๊ง
ครับ
คาดเรื่องตัวเลขรายได้ไปล่วงหน้าเลยไหมคะ ว่าจะ <laughs> ขนาดไหนยังไง
อ๋อ เราคิดว่าตอนนี้เราทำให้หนังออกมาดีที่สุดก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดหนังออกมาแล้วดีสนุก คนดูประทับใจก็สิ่งนั้นก็จะตามมาค่ะ ตอนนี้ความกดดันอยู่ที่การการทำงานเตรียมงาน
ก็จะ
production มากกว่าค่ะ
เราจะได้ดูกันตอนไหนยังไงจีน่าคาดการณ์ไหมว่าจะช่วงไหนยังไง
เอ่อตอนนี้เราคาดเราคาดหวังว่าถ้าไม่มีอะไรเราจะเข้าฉายธันวาปีหน้าค่ะ
อ่า
อืม
มันจะคาบ
ธันวาปีหน้า
มันจะคาบเกี่ยวกับที่บุพเพสองพี่หน่องที่ละครก็จะมาเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะคาบเกี่ยวกันไหมฮะ
ใกล้เคียงใช่ค่ะใกล้เคียงค่ะ
ใกล้เคียงกันค่ะ
แต่มันก็จะไม่ทับซ้อนกันเพราะมันก็จะคนละ
ใกล้เคียงกันค่ะ
เรื่องเลย
ค่ะซับซับซับซ้อนกันใส่โป๊ปกับเบลล่าไม่น่าไหวนะคะ <laughs> ขายทั้งหนังทั้งละครด้วย
ค่ะ